ประกาศด่วนล่าสุดนะครับหลายพื้นที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนตกหนักฟ้าร้องฟ้าผ่า สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านมาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันอีกเหมือนเดิมซึ่งวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์จังหวัดของทุกๆคนมีฝนตกกันหรือเปล่าก็ลองเข้ามาพูดคุยกันได้ ซึ่งก่อนอื่นนะครับเรามาดูภาพถ่ายดาวเทียมในวันนี้กันก่อนวันที่ ยี่สิบสี่ เวลาประมาณบ่ายสาม เราก็จะพบว่าส่วนใหญ่การก่อตัวของกลุ่มเมฆเยอะมากๆนะครับในพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดประจวบจนถึงจังหวัดนราธิวาส และฝนจากอ่าวไทยล้ำมาตกในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันตั้งแต่จังหวัดระนองจนถึงจังหวัดสตูลนะครับวันนี้พื้นที่ภาคใต้มีฝนตกค่อนข้างหนักมาตั้งแต่ตอนเช้าที่ผ่านมา สำหรับไทยตอนบนในวันนี้เริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆในพื้นที่ภาคตะวันออกอีสานภาคกลางและภาคเหนือมากขึ้น ซึ่งเมื่อเรามาดูนะครับจากเรดาร์สภาพอากาศในวันที่ ยี่สิบสี่ ก็จะพบว่าพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่ชุมพรจนถึงจังหวัดนราธิวาสมีฝนตกนะครับสำหรับไทยตอนบนก็เริ่มมีฝนตกในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายในพื้นที่ภาคเหนือส่วนอีสานนะครับก็เริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มฝนเหมือนกันในพื้นที่อีสานล่างในจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีภาคกลางก็เหมือนกันนะครับบางพื้นที่เริ่มมีฝนตกแล้วในวันที่ ยี่สิบสี่ ตอนบ่ายสาม ซึ่งมาดูลักษณะอากาศโดยทั่วไปตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับซึ่งในวันนี้นะครับเส้นพันสิบแปดขยับลงมาปกคลุมในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างพื้นที่ภาคตะวันออก ดูตามลูกศรสีแดงในวงกลมสีส้มนะครับมันก็จะไปส่งผลให้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังแรงมากขึ้นซึ่งพื้นที่ภาคใต้นะครับต้องระวังเพราะเมื่อไหร่ที่ลมตะวันออกเขามีกำลังแรงพื้นที่ภาคใต้ก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่แล้วความชื้นจากทะเลมันจะวิ่งตามลมตะวันออกเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้ดังนั้นต้องระวังเรื่องของฝนตกหนักดังนั้นนะครับพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนตกหนักหนักสุดๆนะครับก็จะอยู่ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สำหรับไทยตอนบนเมื่อมวลอากาศเย็นเขาลงมา ลองคิดภาพตามนะครับเมื่อ สองสาม วันก่อนอากาศไทยเราร้อนมากๆแล้วเมื่อมวลอากาศเย็นลงมามาพบความร้อนความร้อนก็จะลอยตัวสู่ชั้นบรรยากาศหลังจากนั้นก็จะกลั่นตัวเป็นฝนนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์สำหรับพื้นที่ภาคเหนือก็จะเริ่มมีลมตะวันตกนะครับเข้ามาปกคลุมพื้นที่ภาคเหนืออีสานบนและภาคกลางตอนบนฝนก็จะเบาลงหลังจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์สำหรับบริเวณพื้นที่อีสานล่างภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างและภาคใต้ฝนยังตกต่อเนื่องจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์หนักสุดๆนะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หลังจาก ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ทั่วไทยก็จะกลับมาร้อนเหมือนเดิม ซึ่งเรามาดูเรื่องของฝนกันต่อ โดยในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับหนักมากๆนะครับในพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่ชุมพรจนถึงจังหวัดนราธิวาสเน้นภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับและในวันนี้พื้นที่ภาคเหนือในจังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนแม่สะเรียงแม่แจ่มขุนยวม รวมถึงพื้นที่เชียงดาวชัยปราการบ้านแม่อายหลวงเชียงรายอำเภอพานระวังนะครับมีโอกาสมีฝนตกด้วย สำหรับพื้นที่ภาคกลางหลายพื้นที่ก็ต้องระวังเรื่องของฝนนะครับในวันนี้ สำหรับอีสานอีสานบนนะครับอาจจะมีฝนตกได้เนื่องจากลมห้าร้อยมีการพัดสอบนะครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับพื้นที่ภาคเหนือปริมาณฝนก็เบาลงไปบ้างอาจจะมีเล็กน้อยบางพื้นที่ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับมีโอกาสมีฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานครราชสีมาภาคอีสานบำเหน็จนรงค์วิเชียรบุรีหนองไผ่จังหวัดอุทัยธานีจังหวัดชัยนาทหันคาอินบุรีโคกสำโรงไผ่สาลีวิเชียรบุรีบ้านเนินมะขามป้อม บ้านลำนารายวังม่วง บ้านทรัพย์เจริญหนองไผ่ชนแดนทะพานหินบ้านบึงนารางบางมูลนาคชุมแสงบ้านโค้งวิไลบ้านไร่พิจิตรรวมถึงจังหวัดเพชรบูรณ์ขอนแก่นชุมแพบ้านวังเพิ่ม สกลนครนครพนมอุดรธานีหนองบัวลำพูจังหวัดเลยบึงกาฬหนองคายน้ำโสมนนวารีบ้านโนนสว่างเชียงคานท่าลี ส่วนภาคเหนือนะครับก็ยังมีโอกาสมีฝนตกในพื้นที่จังหวัดน่านเวียงสาจังหวัดแพร่ท่าปลาอุตรดิตถ์วังโป่งสวรรคโลกศรีสำโรงทุ่งเสลียมสุโขทัยระวังนะครับหลายพื้นที่ในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางและอีสานบนมีโอกาสมีฝนตกนะครับสำหรับบริเวณภาคใต้ในวันที่ ยี่สิบห้า ปริมาณฝนก็ยังตกอยู่เหมือนเดิมในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับแต่ปริมาณฝนที่มันตกหนักๆอาจจะน้อยกว่าวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ เรามาดูในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์พื้นที่ภาคใต้ก็ยังมีฝนตกตั้งแต่จังหวัดชุมพรจนถึงจังหวัดนราธิวาสแต่ปริมาณนั้นลดลงไปสำหรับไทยตอนบนในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ฝนลดลงนะครับ หลังจากนั้นนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พื้นที่ภาคใต้ฝนลดลง ยี่สิบแปด ทั่วไทยฝนลดลงนะครับ หนักสุดเนี่ยก็จะอยู่ประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หลังจาก ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปริมาณฝนก็จะลดลง แล้วอากาศก็จะกลับมาร้อนเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งช่วงนี้สภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวน บางพื้นที่ฝนตกหนัก บางพื้นที่อากาศร้อน และบางวันอากาศร้อนบ้าง ฝนตกบ้าง เย็นบ้าง ต้องรักษาสุขภาพนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ